สบายดีพี่น้องบ่สุขุสุคนบ่สมองสุบอน มาพบกับสาวปิ่นคือเก่าพี่น้องมื้อนี้สาวปิ่นอยู่เฮือนพี่น้องบ่ได้ไปไสมื้อนี้ว่าสิย่างไปเล่นน้ำเจเกาเหลา เฮาสิย่างไปเฮือนไปเลยพี่น้อง ย่างไปเล่นเฮือนเพิ่นพี่น้อง ว่าเฮือนสะจ่อยกันแล้วเรียบร้อยเลยเนาะเฮาก็ บ่ได้ลงไปนะพี่น้อง เจเกาเหลา
สวัสดีพี่น้อง
บ่าวคงคนหล่อ
กำลังเตรียมของสิให้บอกคงเอาไปส่ง
ป้า
ให้ลูกค้าสักที
กาแฟ ลูกค้าสั่งบ่เจ๊เกาเหลา
โดยลูกค้าสั่ง
ป้าเจ๊เกาเหลาจะไปส่งลูกค้าพี่น้องอันนั้นคือบ่มีหลอดเจ๊เกาเหลาเออหลอดอยู่นอกเนาะ
แม่ มี ครบเบิดค่ะ
โคเปิด
อืมไปส่งให้ลูกค้า
ป้าสี่จอกเลยพี่น้อง
สี่จอกจอกละเก้า
จอกละเศร้าบาทพี่น้องถ้าเป็นเงินบาท เป็นเงินกีบกระจอกละห้าพันพี่น้อง แซ่บแซ่บ เย็นเย็น เหมาะเหมาะกับอากาศร้อนๆนี่เนาะเจ๊กับเราเนาะ แม่เจ๊กับเราเห็นยังเนาะน่ะเนาะ เห็นยังยาย
ยายกำลังเมียนเฮือน
นางเอกเฮาไปใส่เนาะ นางเอกนอนบ่ นางเอกเอ้ย นางเอกเข้ามาแหละพี่น้อง
นางเอกสาว
สบายดีป่าลุงเห็นนะ
นางเอกของแม่เกาเหลาเลย
แม่น
ลูกสาวคนงาม
เป็นตาเพงพี่น้องเอ้ย อ้าวหมอบ้านนอกมาแต่ไสเนาะ
ไปดีมาแต่ศูนย์พี่น้อง
มาแต่ศูนย์บ่โอ้อย่ามาใกล้เฮาได้
มาแต่ศูนย์โควิด
เฮาย่านเด้เฮาย่านเด้
ฮะ
เว้าหยอกเพิ่นพี่น้องเว้า
นับไปไหนนะ
เอาเอา
หยอกเพิ่น
เอากินข้าวอัดอัดอัดดังไว้พี่น้อง
อ้าคิงคำอัดอัดอัดจมูกไว้เลยอัดดังมาเลยพี่น้อง
มากอดกินข้าวกันจักบาท
คิงคำย่าน
บ่อยากให้มาบ้านนอกใกล้พี่น้อง
กอดกินข้าวกันจักบาท
อ้าวเพิ่นย่านแล้วเพิ่นลี่แล้วพี่น้อง
มาก่อนให้เอาโควิดหายเนี่ย
แต่เก่าเพิ่นถือกันคือยังเด้พี่น้องเอ้ยแต่เพิ่นย่านโควิดเพิ่นว่าเพิ่นเลยอั่นบ่ใกล้ คิงคำ
กินครับอ่ะหมอบ้านนอกไปเลยกินข้าว
แหน่มาวันนอกไปแล้ว
นั่งนี่ดีนั่งนี่ดี ป้าโทรศัพท์คุณแม่ทำไมร้อนจังเลย
ยายให้มาแต่ไสน้อ
มาแต่เลี้ยงวัวสบายดีพี่น้อง
พูนกวยอู่เมียหมอบ้านนอก
อีกรอบหนึ่งพี่น้อง
อยากสิเฮ็ดกินหยังตอนเที่ยง
กวยลูกพี่น้องเพิ่นกวยลูกเพิ่นนุลูกเพิ่นรับแหละ
ลูกสาวมาบ้านนอก
มื้อนี้เฮาก็ว่างเนาะยายให้บ่ได้ไปเฮือนสาวจ้อยเพราะว่า
บ่ได้ไป
เพราะว่าเฮือนนางก็เรียบร้อยเลยพี่น้องเหลือแต่ เหลือแต่ก่อน แอม
แต่ว่าแต่ว่าตกงานแบบเป็นเทนเลยบอก
ยังตกงาน <laughs> แบบว่าอัน เฮาก็ว่างแล้วเนาะบ่ได้ลงไปเฮือนนาง เฮือนนางก็เรียบร้อยแล้ว
ก็ตกงานแบบเห็นเห็นเลยพี่น้อง
มื้อนี้ฮักกะสิไปในเมือง
อาเจ๊ก็เลยไปในเมืองบ่
แม่เขาเป็นไปบ่ไปซื้อกับเขาว
พังเบิ่ง
เฮาเฮาจะไปซื้อของ
สิไปเดี๋ยวนี้บ่
จักหน่อย
จักหน่อยบ่พังเบิ่งพังเบิ่ง
รอบอกคงมาก่อน
ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ยอากาศ ฝนก็บ่ตกข้าวก็เริ่มแห้งแล้ว ลูกค้าเจ๊เกาเหลามาแล้วพี่น้อง สั่งกาแฟนมเนาะ
แม่
ช่วงนี้กาแฟนมขายดีเนาะมันฮ้อน
แม่ กาแฟพวกน้ำสิได้ขายดี
แม่นมันฮ้อนเด้ นมเพิ่นก็เบิดได้เนาะ
แม่
พอดีเบิดทงนี่
ย่างอยู่หักสิล่าง
ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย
เสียดาย
อ่าเถอะพี่น้อง กาแฟดำกาแฟนม
อันนี้เราจะต้มไว้ได้สักหนึ่ง
ต้มไว้บ่
แม่
จังบ่ยากเวลาลูกค้ามาเนาะ
เขียวเขียวไว้นะ มันจะเป็นน้ำตาลเสื่อม ทุกอย่างที่เตรียมไว้เนาะแต่แต่ยังไม่ได้ผสมเด้
เตรียมไว้เรียบร้อย
เราลูกค้ามาสั่งแล้วค่อยผสม เรียบร้อยค่ะ
เหลือแต่ตักน้ำแข็งพี่น้อง
ปิดไว้ค่ะ
น้ำแข็งนางก็จากเบิดแหละ
ค่ะ ไม่ได้เพิ่นมาส่งวันยังวะ
วันจันทร์บ่มื้อนี้แม่นแม่นบ่
แม่แม่ แต่เก่าเพิ่นมาส่งนะ
วันจันทร์เพิ่นเพิ่นเพิ่นหยุดบ่วันหรือว่าหรือว่าวันอาทิตย์มื้อนี้เฮาลืมเฮาลืมมื้อลืมเว้นแล้วมื้อนี้
ปกติเพิ่นน่ะหยุดทุกวันจะวันอาทิตย์เนาะ
แม่นวันอาทิตย์น่ะหยุด
ถ้าเป็นอามาวันจันทร์ก็หยุดแหละเนาะ <laughs> โรงงานน้ำดื่ม นี่เนาะ
เรียบร้อย อ่าสีสันน่ากินเลยพี่น้อง
เข้มข้นพี่เนาะ
เข้มข้น น่ากินจัง
ขายบ่แพงดอกจริง
จอกละห้าพันแม่น
เฮาก็บ่ได้เช่าบ้านบ่ได้เช่าร้านอยู่นะ
ก็เลยบ่แพงปานใด เงินกีบก็ห้าพันพี่น้อง
ขอบใจ แม่นเด้หาพันกี่พี่น่ะ
ห้าพันกีบ เป็นเงินบาทกะ ซาวเนาะซาวบาทเนาะ
เศร้าเศร้าบะ ผ้าแต่ทีเนี้ย ได้ขายได้แต่นะ
แม่นเนาะช่วงนี้ได้แต่หน้ามันฮ้อนเด้
แม่นขางนอกเลย
ชีวิตประจำวันของเจ๊เกาเหลาพี่น้อง
แม่ เอามีลูกค้ากับมานั่ง
นั่งซุ่มแซวกันกินนั่นกินนี่เนาะ
แม่
พู้นแหละ ตอนนี้นางเอกเฮากำลัง แปลงผมสิไปในเมืองเนาะ
สบายดีป่ะลูก
สบายดีป่ะลูก
รอบยังลูก
ตอบสาม
<laughs> จื่อได้พี่น้องเอ้ย นี่แหละตูบตูบน้อยเพิ่นนั่งเย็นพี่น้องเอ้ย พี่น้องเดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งว่าเพิ่นขายหยังแหน่ให้พี่น้องเบิ่งเนาะ อันนี้มีมาม่าเนาะ มาม่าไทยก็มีพี่น้อง อันนี้มาม่าไทย
น่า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 
นี
ไอ้
่
จะกอกแก่ๆพี่น้อง
เปียกนัดไว้
ขาย
ชีวิตประจำวัน
อย่างละนิดละหน่อยเนาะมีดินสอนำพี่น้อง
แม่น
นี่พี่น้อง นี่ บ้านนั้นซับบินน่ะมักใส่เป็นซองอย่างนี้เด้อพี่น้องยาสระผมเด้อ แบบไปห่อยไว้โลดแบบฉีกตัว <laughs> เจ๊กับเรา ไปฟาดไว้ในห้องน้ำตัว บางเดือแบบฉีกบ่ได้เอาออกแล้วพี่น้องว่ามันยังอยู่แบบไปพ่อศีรษะเพราะว่าบีบเบิ่งตัวใดก็บ่มี
บ้านเฮาสิมักใส่แบบว่า
แม่นไปห่อยไว้โลดพี่น้องเอ้ย ยาน้ำยาปรับผ้านุ่มคือกันพี่น้อง มักซื้อเป็นแผงมักซื้อไปจังซี่พี่น้อง ซื้อไปเป็นแผงแล้วก็ซักซักเทื่อหนึ่งก็ใส่ซองหนึ่งนะพี่น้อง ก็มียาสระผมเนาะ ก็เป็นของไทยพี่น้องเอ้ยนำเขา รีจอย เป็นน้ำดื่มก็มีอยู่พี่น้อง มีอย่างไหนมีเกิบพี่น้อง มีเกิบมีแป้ง ครีมทาผิว ส่วนลายจะเป็นของไทยเนาะเจ๊กับเราเนาะ อันนี้แป้ง โยคี ยาสีฟัน
ขายกับบดีปานใดดอก
แต่เจ๊กับเรามียาสีฟันอันซอฟอยู่
ฮะ
อันยังก็ซอฟซอฟนะบ่มีบ่ซอฟนะ
บ่ มันแพงไง
บ่
น่าน่าไม่ออกเลยนะ
เป็นพวกนมพวกอันนี้พี่น้อง นมคาร์เนชั่น นม เลตตาซอยปลากระป๋อง นี่สิเป็นกาแฟกาแฟลาวเลยพี่น้องนี่นะ ในของลาวพี่น้องเลย เป็นของลาว
งานไว้ตัวนี้ไว้มันนำสองนะ งานไว้
ก็มีหลายอย่างแต่ว่าอย่างลงบ่หลายนะพี่น้อง เป็นของใส่เป็น ครีมเป็นพวกอัน โอเจก็เราก็เอาอันนี้มาขายเนาะ
ยังค่ะ
นี่แนวมันฟอกหนานี่ พวกอันนี้นี่นี่นี่สปินใส่นี่ในหนาเย็นเย็นพี่น้องเลย หวานหางจระเข้นี่
แม่เฮ็ดให้ผิวใส
แม่น
เฮาก็ใส่คือกันพี่น้อง
เย็นเย็น พอกไว้
หน้าหน้าหน้าเฮาจะบ่ค่อยเป็นสิวเป็นฝ้า
แล้วก็อันนี้นี่แตงโมนี่ เจ๊ก็เราขายในใดนี่
ซองสี่สิบบาท
แตงโม
สองพันค่ะ
สิบสองพันกีบเป็นเงินบาทกะสี่สิบบาทพี่น้อง นี่แหละของพวกร้านเพิ่นกะมีสำนี้แหละพี่น้อง
วันนี้มีลายแล้วเนาะ
บ่ได้มีลาย ออกมาผัดเจอบ่าวคงพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง มาแต่เลี้ยงงัวพี่น้องเลย
เพิ่นมาแตะเลี้ยงงัว
ไปตั้งแต่
ได้เวลา
ไปตั้งแต่เช้าไปเลยพี่น้อง
มากินข้าวเที่ยง เพิ่นก็สิไปเลี้ยงเครื่องมือพี่น้อง
เครื่องมือก็อิ่มแล้วงัวเรา
เครื่องมือก็อิ่มแล้วก็มาผูกไว้แถวเดินพี่น้องเอ้ย
เดินยามเย็นๆก็ปล่อยอีกพี่น้อง
แม่นตอนเย็นก็ปล่อยให้กินกลางบ้านแถวอันแคมทางนี่หน่อยนึงก็เอาเขาคอก
รอบ เป็นทางหญ้าลายพี่น้องเอ้ย
ได้ไหมทำเนี่ย
พี่น้อง
หญ้าลายคักพี่น้อง
เนี่ยเริ่มลายแล้ว นี่แหละพี่น้องชีวิตประจำวันของบ่าวคง
ฝนตกกำลังเริ่มปอง
ชีวิตประจำวันพี่น้องเอ้ยฝากติดตามช่องให้ได้พี่น้องเด้อ
ฝากในเด้อพี่น้อง
ฝาก
ฝากกันเข้าไปติดตามให้เพิ่นหน่อยพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเพิ่นก็เริ่มเฮ็ดใหม่พี่น้องเอ้ยซอยกันทำมาหากินนะพี่น้อง
ติดตามช่อง
<laughs> คนติดตามก็ห่างก็ได้สองร้อยสองร้อยกว่าพี่น้องเอ้ย
กลัวแล้วพี่น้องเอ้ยขอบ
เป็นกำลังใจให้เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
ขอบคุณทุกกำลังแรงใจพี่น้อง
ขอบคุณหลายๆเนาะขอบคุณล่วงหน้าพี่น้อง
ที่เข้ามา โดย
ผู้ใดที่เขามาเห็นมาเบิ่งมาน่ะก็กดติดตาม
หอดพันเนี่ยบางคนสื่อสลองอย่างนี้เนาะ
ฮอดพันก็สิมีแนวเซอร์ไพรส์บะหมอบ้านนอกนำอยู่ดอก หมอบ้านนอกก็นี่แหละเพิ่นเลี้ยงลูกพี่น้องเอ้ย
มาเลี้ยงลูกพี่น้อง
เวียกเอ่อว่างจากการจากงานก็มาซอยอันเมียเลี้ยงลูกพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง เลี้ยงลูกน้อย พอลูกอ่อนพี่น้อง
ลูกสองเพิ่นก็ได้ผู้นี้ก็สาวอันซันลูกสาวเพิ่นเนาะ
ลูกซองอะไรพี่น้องนะ
ผู้น้อยเนี่ยก็ชื่อหอม
พ่อบ้านพ่อบ้าน
หอมหอมเอ๋ย
น้ำเอ๋ย
มาซอยเมียบ้าน
หอมเอ๋ย นี่แหละพี่น้อง
อันสั้นเป็นใหญ่โต
มันฮ้อนพี่น้องฮะก็มายังบ่ได้ฮอดเฮือนเจ้ามาก็แวะ
<laughs> มาแวะมาแวะห่านเจเกาเหลา กินเฟอบ่บ่คง
มาแวะเมามอย
กินเฟอบ่สั่งเฟอมากินดู เจเกาเหลาเอ้ยเฮ็ดเฟอให้บ่าวคงเนี่ยถ้วยหนึง
มาเห็นเผลอเลยบ่
กินเฟอเลย
ไว้ละหาพันบริสุทธิ์ละหมื่น
<laughs> ถ้วยละหมื่น
มันจองสวยพี่น้อง สวยเลยฮะ
ถ้าเป็นเงินถ้าเป็นเงินอันบาทกับประมาณสามสิบห้าบาทเนาะ
อืมประมาณเนี้ย
สามสิบห้าบาทพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สปินเด้อพี่น้องเด้อและก็อย่าลืมกดกระดิ่งเด้อพี่น้องเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆ
ลืมหมักกดไลค์กดแชร์ส่งแม่กับเรากินคำในเด้อปลาลูก
ว้าบ๊ายบาย
งามซะ
บายบายที่ปลาลูก
ฝากส่องมาคงนำเด้อพี่น้องเด้อ
น่า
กดติดตามนำพี่น้อง
ลาใหม่บ่นี่
ฝากเพิ่นเด้อพี่น้องซ่องเพิ่นซื้อซ่องเบาคงพี่น้องเพิ่นกำลังเริ่มเฮ็ดใหม่
ฝากนำพี่น้อง เบาโคงพี่น้อง เริ่มเฮ็ดใหม่
ซอยกันพี่น้องซอยกันทำมาหากิน <laughs> กำลังเปิดใหม่กดติดตามให้เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณลงหนาเด้อพี่น้อง
เปิดใหม่ กดกระดิ่งนำพี่น้อง
ไปเลยพี่น้อง
ฝากว่ามาน้องนะพี่น้อง
หมอบ้านนอก
เอาลูกน้อยพี่น้อง
เอาลูกน้อยตอนนี้ ไปเลยพี่น้องสบายดี
อยากลูกน้อยสบายดี